นี่คือภาพบรรยากาศเขาเจ้ายกยอจะดุ้ง ถืกปลา ถืกปลาแล้วผู้ ถืกปลาแล้ว ถืกปลาแล้ว โอ้ ได้หลายบ่ ได้หลายบ่ปลาฮะ พอขายอยู่บ่ พอขายอยู่ซื้อได้ คักเนาะปลาเพิ่นก็เนาะ นี่เดี๋ยวคือภาพบรรยากาศเขาเจ้ายกยอจะดุ้งอยู่ปู่ตาน้ำได้มื้อนี้ อยู่ปู่ตาน้ำมื้อนี้ ไทม่วงยกยอจะดุ้งได้ น้ำหลาย น้ำหลายมื้อนี้ คาดว่าฝนซ้ำอีกมื้อแลงนี่สิน้ำท่วมพญาเต่างอยเลยเนาะ ท่วมแน่นอนเบิ่งแล้วนี่ พญาเต่างอยสิท่วมรอบสองนะ ถ้าฝนซ้ำอีกมื้อแลง นี่ภาพบรรยากาศเขาเจ้ายกยอจะดุ้งอยู่ปู่ตาน้ำบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล ถืกปลาได้มื้อนี้ ทางใต้ก็ถืกเท่าใด นาปลาติวน่ะ เขาเจ้าถืกจนปลาเขาโคบ ยอบ่ได้ก็ โอ้ ถืกเท่าใด ทางใต้นาปลาติว เขาเจ้ายกยอถืกเท่าใด ปลาขาว ปลาขาว นี่ก็คือภาพบริเวณปู่ตาได้ ปู่ตาน้ำ บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลได้นี่ หม่องนี้คือบริเวณปู่ตา ผู้ข้ามาบริเวณปู่ตาได้ ปู่ตาน้ำ ปู่ตาน้ำ บ้านม่วงคำละนี่ แต่ละปีเขาเจ้าสิมาเลี้ยงปู่ตากู้ปีได้หม่องนี้ นี่แหละคือภาพปู่ตาเพิ่นละหม่องนี้ ปู่ตาน้ำ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหม่องเขาเจ้ามายกยอจะดุ้งได้ ฝนตกแฮงเขาเจ้าเลยมายกยอจะดุ้งบริเวณปู่ตา ปู่ตาน้ำ บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล นี่แหละภาพบรรยากาศ เหตุการณ์นี้เขาเจ้ามายกยอจะดุ้งแล้วนี่ ผู้ข้าป๋าทองคำผสมภาพบรรยากาศได้ บริเวณปู่ตาน้ำ บ้านม่วงคำ ตำบลตาล มาให้เบิ่งให้ชมนี่แหละนี่ เจ้ายกยอจะดุ้งได้ อยู่บริเวณปู่ตา ปู่ตา เพิ่นว่าคือบ่ถืก เพิ่นว่าเพิ่นให้ยกยอได้ว่าคือบ่ถืกว่าซั่น น้ำหลาย น้ำหลายได้ ภาพน้ำหลายได้อยู่บริเวณปู่ตามื้อนี้ ปู่ตาบ้านม่วงคำมื้อนี้น้ำหลายได้ คืออยู่เนาะ ยกปลาเมื่อกี้เด่นถืกหลาย คืออยู่
บ้านถืกว่าบ่ถืกนั่นน่ะ
ยังสิโทรแต่เฮือนเอาจะดุ้งปลาซิวมาตึกอยู่ คนสิมาอยู่บ่เนาะ ปลาซิวถืกเท่าใด ภาพมันโลด
ปลาซิวสิได้การ
ยอโคบๆ อยู่น้ำพุงบ้านจันเพ็ญ อยู่พัวแต่ไปแต่เช้าพู้น ไปพุ้นแล้ว ยังบ่มาอยู่ จังหวะ <laughs> ยังบ่มาอยู่เด้ เอายกแล้วเบิ่งดูจะเบิ่ง ตึกมันมื้อแล้วมื้อนี้คำถึกเนาะ ถ้ามันถึกก็ตึกมันมื้อแล้วมื้อนี้ นี่นะภาพบรรยากาศเขาเจ้ายกยอจะดุ้งน้ำมาก ฝนตกแฮงมื้อเช้านี่แหละนี่ ฝนตกมื้อเช้านี่จ้ะ คนมันต้องยกยอจะดุ้งอยู่บริเวณปู่ตา บ้านม่วงคำ ตำบลตาล เขาเจ้าได้ปลา ได้ปลาได้ นี่ เขาเจ้าได้ปลาได้มื้อนี้ ปลาขาว ปลาขาวถืก ปลาขาวถืกได้มื้อนี้